นี่ ใครอะ ใคร ไมโลปะคะ แต่งตัวออกจากบ้านแต่เช้าเลย วันนี้หนูจะไปจันทบุรี <laughs> ใคร ไมโลป่ะ เอ้ย กิฟสวย กิฟสวยสวยไหมคะ ติดผมนี่ติดผม อะไรชี้อะไร วันนี้มาหาน้าหญิงแต่เช้าเลยเออเก่งเก่ง โอ้เก่งเก่งเก่ง บ๊ายบาย บ๊ายบายยังไง บ๊ายบาย อ้าวหาวหาวก็นอนเลย จ๋า บ๊ายบาย นอยนี่นอยนอยนอยนี่นอยนอยนอยนี่นอยนอยนอยอ้าวหล่น อ่ะ กิฟสวยสวยของใคร สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะเนี่ย สวัสดีค่ะเร็วสวัสดีท่านผู้ชม มองอะไรมองอะไรนี่ สวัสดีค่ะ เร็วสวัสดีค่ะ ก็สวัสดีค่ะสวยๆเร็วหนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะ เฮ้ย <laughs> ผิดคนละผิดคนละ ตึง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  ไอโลมานะหญิงยังไม่เจอเลย เฮ้ยเล่นใจอีกแล้วอ่ะ ว้ายจ๊ะเอ๊ะ เล่นคนเดียวอ่ะ จ๊ะเอ๊ะเอาใหม่หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย